แล้วผมจะวานรถยังไงเนี่ย แล้วผมมาซื้อมาเอซูซูซี่นะ ปัด
มีเสียง
เสียงใครเอ่ย
ป๊าด
เสียงใคร
ลืม
ป๊าด
เอ่ย
มันเป็นอย่างเงี้ยมัน มันรู้มาก
ว้าวกลายเป็นรถหนีไปแล้ว
ไปเที่ยวงานวัดมายัง
อืม
ไปมาแล้ว
คนเยอะไหม
ไปกัดจะเปื้อนปาก
มากมาย
นนเห็นไหม
ไปมารอบนึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ล้อหลุดเลยเหรอ
ใช่
กัดดึงออก
นั่นดึงออก
เรา
ไป
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไหนแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วกู
ไปเธอ
ไปแล้ว
นะ
ไปแล้วกลายเป็นเรือแวพายไปแล้ว
ไปแล้วล้อกู
ไม่ไปแล้ว เรือหายไปไหน
อะไร
แหลมไปอีกล้อรถนางหลุดนางบอกว่าไปแล้วล้อรถกู
เออ
แจม
ไปเลย
แล้วมาจากโรงเรียนเปล่า
ไม่หรอกไม่โรงเรียนหรอก
ตอนนี้แล้วว่ะ
อืม
เว้ย เว้ยรถกูหายไปเลย
เอานั่น
ล้อรถกูหายไปไหน
นั่น นั่น มาดีแล้วไหมล่ะหนุนพูดจาเพราะๆหน่อยครับ
จอด ชด
แม่ชอบนะ
โอ้ยเห็น
ล้อรถกลับผมหายไปไหนครับ
เห็นนะจอนนอนเร็วๆนะ
ถาม บอกดิ
ช่วยหารถ
นะ
รถหน่อยไปไว้เลยจะเป็นลมอยู่แล้ว รถรถหายไปไหน
เอ้าไปเที่ยวพาจิ๋วไปด้วยวะเนี่ยฮะไปเที่ยวงานวัดอ่ะจิ๋ว
โอ๊ย
จิ๋วเขาไม่ไปหรอกงานวัดอ่ะ
เออ สองคนไม่ไปงาน
ที่
ต้องไปซ่อม
วัดเลย
อโคจร
งานอยู่แล้ว
โหคนเยอะอะสนุก
โอ้ยรถยางแตกอย่างนี้จะไปซ่อมแล
เดี๋ยว้มีวัดบ่อไอ้วัด
ว อ้ออ้อ
โพน้ำอ้อยเนี่ย
นะเออใช่
แล้วก็วัดบ่อ
หลายวันไง
อี
แล้วก็วัด
อี
มีงานไอ้มีหมอลำเปล่า
ที่ไหนวะ มีมั้งวัดปัก